สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะอากาศดีๆพาพี่น้องมากินค่ะ วันนี้พาพี่น้องมากิน ซุปบักเขือค่ะพี่น้องค่ะซุปบักเขือใส่ปลาทะเลประเทศสวีเดนค่ะบักเขือบักเขือค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักค่ะ ผักแนะนำก็มีสองอย่าง อันนี้สะระแหน่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อันนี้ผักพิเศษพิเศษนี่ก็คือ ใบกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะใบกระเทียมมีน้องคนไทยเอามาฝากค่ะพี่น้องใบกระเทียมป่า ใบกระเทียมป่าค่ะพี่น้องออกดอกมีดอกพร้อม ปีนี้ได้กินแล้วเด้อปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะได้กินแล้วนะคะ ดอกกระเทียมค่ะ เนี่ยกระเทียมป่าเดี๋ยวสิตามบักฮงกินก็กระเทียมป่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้ได้บักเขือพอดีร้านเขามีขาย เห็นบอกค่ะพี่น้องค่ะพอดีเขามีขายมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาค่ะ จกข้าวเหนียวก่อนค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ เป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินอ่าซุปบักเขือนี่แม่ค่ะ ไปบ่ได้จวบเหมาะกับบักเขือจักเทือบ่ค่อยได้กินบักเขือหายาก มาค่ะ อ้าวก็ติดมือค่ะแพรบาทข้าวเหนียวเหนียวเหนียว ซุปบักเขือใส่ปลาแล้วก็ใส่บัก อ่าพริกพริกกัน พริกพริกพริกเขียวค่ะพี่น้องค่ะพริกดิบ พริกเขียว อืม กินกับใบกระเทียมน้ำล่องเบิงค่ะพี่น้อง ปกติใบกระเทียมเนี่ย กินกับส้มตำ มันหึ่นหึ่นหวานหวานๆค่ะ แล้วก็บักเขือนี่ก็ซุปบักเขือกับหวานหวานพี่น้องบักเขือเขียวๆอ่ะ อืม รสชาติกระเทียมของประเทศสวีเดนนี่ค่ะพี่น้อง มันหวานหวานค่ะ ปกติแล้วผัดน้ำมันหอยอย่างแสบเลย แต่มาดามหน่อยลองเอามากินกับ ซุปบะเขือลองเบิงค่ะ อืม นั่งอยู่หน้าบ้าน เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ฝนหนาสิลงเม็ดนะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บเป็นตะนาย รอบปีจึงได้กินยังว่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันหาบักเขือบ่เจอบ่มีบักเขือ อันนี้ไป ไปต่างถิ่นจังได้บักเขือค่ะ ห้วย นกนี่อย่ามาขี่ใส่หัวกูเด้อนกเด้อนกนกเอ๋ยนกหลายๆ อืม พ่อใหญ่แนมหน้า ย่างวนไปวนมาแนมหน้าเฮา แล้วก็ว่าโอ้ เมียกูนี่มันคือผีบ้าอีหลีเนาะมันเว้าอยู่ผู้เดียวแล้ววะพ่อใหญ่ บักเขืออยู่นี่ก็แพงแพงตัวค่ะพี่น้องค่ะโลละนะบักเขืออันสีเขียวๆขาวๆสลับกันบักเขือลายนะพี่น้องค่ะ โลละ เก้าสิบเก้าโลละร้อย โลละร้อย เป็นเงินไทยกะ คันกลางๆกะเอาสี่คูณกับสี่ร้อยแต่ว่าตอนนี้ค่าเงินมันอยู่สามสามกว่า โลละสามสี่ร้อยค่ะพี่น้องเอ้ย สิบหน่วยครึ่งโล อืม สิบหน่วยโลหนึ่งประมาณหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่จักหน่อย สิบกว่าหน่วย โลหนึ่ง แซ่บแซ่บกับพี่น้อง กินผู้เดียว มีไผกินน้ำ อืม ลืมเอามือทาน้ำมันก่อนค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆมันเหนียว ดอกกระเทียมป่าของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแถวนี้บ่มีหรอกน้องไปเก็บตั้งใดมาบุเอามาฝากสองถุงใหญ่ แถวนี้ไม่มีค่ะ ดอกมัน อ่ารสชาติมันหึ่นหึ่นนิดนึง รสชาติหึ่นหึ่นคือกระเทียมมาละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใบกระเทียมบ้านเฮาแต่หวาน หวานค่ะพี่น้อง โอ้ยติดมือ เอาอีกจักหน่อยเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ กินยั่วๆพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นปีอยู่เด้ค่ะ จังได้กินอัน บากอันนี้ก็ขึ้นปีละครั้งละมั้งดอกอันเนี้ยนะใบกระเทียมนี่นะ แต่อ่าไอ้บักเขือเนี่ยก็มีอยู่มั้งเขาว่า แต่ไปบ่ถืกจังหวะมันค่ะบ่ค่อยได้มี ไปบ่ถืกจังหวะ มันเบิดก่อน เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อบักหุ่งกัน ดอกมันอืมอืมมือหลังต้อง ต้องเอาน้ำมันมาทาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ติดมือ โอเคนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มาให้พี่น้องเบิงแนวแสบ แนวนัว แนวหากินยาก ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ